นับตัวเด็กเหรอ ทางเห็นนี่เด้อ นี่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดคลิปดนนะเนาะ สบายดีก่อนซะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้มาเจอกับสอง Ling สาวลาวเก่า
สวัสดีก่อน
อ่าหลายหลายหลายวันแห้งเนาะเกือบ สองสาม อาทิตย์แล้ว Ling บ่ได้เฮ็ดคลิปออกมาซึ่งว่า บ่ค่อยมีเวลาเลยเนาะ จักแจ้งบ่แจ้งเด้อให้คุณพ่อถ่ายให้นี่เนาะมือกล้องบ่มีซ้ำนี่บักมี่เนาะ Ling จะแพ็คเอาไปขายเด้อนี่เด้อ
ขายตลาด
เฮ็ดแพ็คหนึ่งห้าพันกีบเนาะไปขายอยู่ตลาด แพ็คหนึ่งห้าพันกีบก็ประมาณเก้าบาทเนาะแพ็คหนึ่งนี่เก้าบาท เออสิบบาทเนาะ แม่นบ่สิบบาทบ่
สิบบาท
แพ็คหนึ่งสิบบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพ้อเพ้อก็ต่อสามแพ็คเก้าบาทก็มี <laughs> นั่นแม่เนาะแม่นต่อสามแพ็คเก้าบาทเนาะเอาไปขายส่งเนาะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยโฟมนี่ก็มาแต่ประเทศไทยพุ่นบ่ได้ตึกๆแล้วนี่ห้าสิบบาทเด้อนี่แพ็คหนึ่งนี่ Ling ไปซื้อมานี่ห้าสิบบาทอันนี้นี่เนาะ
ร้อยหนึ่งร้อยอันต่อห้าสิบ
ร้อยอันต่อห้าสิบบาทนี่เพิ่นหูอยู่เป็นถุงนี่เนาะนี่หาหาเศร้าหาพันแต่จะสิได้กำไรส่ำใดเนาะเฮ็ดไปพอได้ทุนขึ้นนี่เล็กน้อยๆก็เอาไปเนาะ
อันของบักนี่ตัวเองบ่แม่น
มันมีตัวเองพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาอ่านี่เนาะนี่เนาะมักมีเฮาเองเนาะใส่ซุกมือ ถืออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ Ling มาเล็บเฮ็ดนี่สวยงามนี่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นเฮ็ดงามอีดีเด้เห็นบ่เฮาไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่ เฮาก็ได้ มาเฮ็ดตามเพิ่นนี่แหละ เพิ่นยังเฮ็ดงามกว่าเฮาอีก
บักนี่เป็นก็งาม
บักมี่บ้านเพิ่นก็งามกัน คือกันนี่แหละบักมี่เฮาก็งามคือกันของเฮา เบิ่งตีบัวงามบ่งาม
เอายกบัวขึ้นเบิ่งติเฮ็ดสั่นขึ้นงามๆเบิ่ง
เบิ่งตีงาม งามคือหยังเฮ็ดดุๆอยู่ ผู้กินก็พอซื้อนะบอกให้เรียบร้อยสวยงามนะ ไปว่ามาแดงไปขายอยู่ฟูมูล
ไปกับตาหอยสอ
อ้ายอ้ายซื้อซอยแน่ก็ว่า เอาสาวๆไปขายก็ยังสิขายบ่ขาด
สั่นมันสิไปใช้
ไอ้ซันนี่ไปก็ไข่มก <laughs> ข่อยแน่ซะกูดแน่ไปนำกันผู้สาว
แต่ แต่ก็ไปก็มันหันนะ
ให้ผู้สาวไปขายอยู่ฟูมูลบ่ได้อันอยู่หันขายเหล้าขายเบียร์นี่ อ้ายซื้อซอยน้องแน่อ้ายซื้อซอยน้องแน่สิ น้องบ่มีเงินนี่ซื้อข้าวกินพอได้ซื้อข้าวกินมื้ออื่นแต่ว่า งามงามตัวนี้
ว่า
จะแม่นงาม
บอกปานนั้นดอก
<laughs> หน่วยสิซวยวะนี่ใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ววะนี่ จะสิซวยปอกบังมี่บ่ไข่หมก
ไอ้เฮ็ดคืออีนั่นติ อย่าบอกมันสิเหยียบหั่น
ไข่หมก จะสิซวยเฮ็ดปอกบังมี่วะนี่
อีสั่ง
สาดงามเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม Ling ก็สิมาปาดบักมี่มื้อนี้ ออกยามแล้วก็ลาพักอยู่ อ่าคลินิกเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อนี้ก็พักผ่อนก่อนเมื่อยหลายเนาะ มื้อนี้ก็จะมาปาดบักมี่ไปขาย เฮ็ดใส่เป็นแพ็คนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นแพ็คสวยๆเลย ใส่มีถุงมือคักแหน่เนาะใส่ถุงมือ เป็นระเบียบเหียบห้อย สบายดีสวัสดีเมื่อตุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ดิงก็สิมาต่อยมะพร้าว มาต่อยหรือมาปิดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเนาะพ่อแม่ปิดเอาก็ได้ความว่ามันต่ำเนาะ <laughs> มะพร้าวคุณพ่อเพิ่นปลูกแต่คาตะกี้เพิ่นมะพร้าวมะพร้าวหอมเนาะก็ซื้อมาแต่ตอเขตด่านช่องเมกลาวไทยแต่กี้ตะกี้เราปลูกเนาะ กินจนเมื่อยอ่ะเบิ่งกกนี่คือว่าอืม ฮักก็เป็นหนุ่มๆอยู่ที่จริงน่ะกกนี่เฒ่าแล้วเนาะ <laughs> อ๋อกินมันมาหลายปีเลย ก็มะพร้าวเนาะ อยากปิดกินเฮ็ดหม้อฮ้อนก็มีแต่อันน้ำมะพร้าวเลยเฮ็ดเนาะมื้อนี้ดิ้งอยากกินน้ำมะพร้าวดิ้งก็เลยสิมาปิดน้ำมะพร้าวเนาะ <laughs> สำบายอยู่เฮือนตัวเองมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกพักผ่อนเนาะดิ้งบ่ไหวดิ้งเจ็บหัวแฮงเนาะ ก็เลยมาพักเฮ็ดเวียกก่อน <laughs> พักอยู่เฮือนอยู่ศาลท่มธรรมศาสตร์ก่อนมะเขือก็ได้ได้มะเขือมื้อก่อนอีเมเห็นงูงูเขียวอยู่กุมมะเขือนี่แหละ เงินลิงมันก็สิหกๆแน่เนาะ อันนี้จะเป็นหมากหยังเนี่ย นี่ดิงให้เบิ่งมะพร้าวมีสองกกกกมันสูงหลายเนาะ บ่สูงปานใดหรอก <laughs> แต่ว่ากกนี่มันต่ำแห้งปิดเอากระเถิงเนาะเบิ่งไก่ดินซ้ำนี่ ซ้ำลิงเลย สูงกว่าลิงหน่อยหนึ่งค่ะนะ ตอนมะพร้าว ตัวใหญ่ๆซะ สิก็เป็นอยู่ว่าเด้ฮักก็ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่มาโกมะพร้าวนี่ ไฮโซและหนึ่ง ลิงบ่เคยต่อยมะพร้าวจักเทื่อ บ่เคยกอมะพร้าวกิน นี่ที่บ่เคยบ่เคยเฮ็ดเอาเองจักเทื่อ สิรอดอยู่บ่เพิ่นสิว่าแหละ <laughs> ยุงก็ครบอีก นี่ เออตกแล้วหนึ่งหน่วย เอาสองหน่วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาหน่วยที่เก๋ๆนี่ สองหน่วยพ่อ เอาอีกสามหน่วยเหรอ อะไรแท้ หัวหน้าสั่งสามหน่วยเนาะคุณแม่สั่งสามหน่วย สวยแน่ไข่มุกสวยแน่ ไข่มุกมาสวยป่าแน่ ให้ไว้ เอาตัวนี้มันคือบอลนเลย ตัวนี้คือบ่อยากหล่นอะไรตัวนี้ นี่ โอ้ยยุ่งกับครบพ่อแม่พี่น้องได้แต่สามหน่วยเนาะ พอแล้วสามหน่วยไอ้ไว้ไม่ยาวใส่แน่นี่ก็ได้บักพร้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อบักพร้าวนี่ตั้มๆหนึ่งนี่ยื้อเอากระเทิงนี่ยื้อเอากระเทิงนี่หน่วยนี่แห้งแห้งไก่ๆเลยหน่วยนี่แห้งวิทเอาก็ได้เนาะ เป็นมะพร้าวหอม ไอ้สามหน่วยไม่ย่อใส่ติ๊กไข่หมก ไอ้ย่อไปเด้อเอาไปให้เฒ่าเด้อย่ออะไรบ่ ย่อย่อไป อุ้มเอาอุ้มเอาได้อีดอกอ้าว ยั่วย่อติ เอากิ่งไว้ไปเอาไหม ไปย่อเอา
แต่มันมีความสามารถอะ มันหนัก
<laughs> เอาไปเลยสวัสดีมาเจอกับสอง Ling สาวลาวเนาะซึ่งแต่ว่าคลิปนี้เป็นแบบไลายมือร่วมกันแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งแบบลิงบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดคลิปเลยเนาะมื้อนี้ได้เลิกเวทแน่เนาะก็เลยว่าสิมาแกงหน่อไม้กินกับมาครอบครัวเนาะ <laughs> เพราะว่า บ่ได้มีเวลาจักดีเลยเลยเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิมา
กดนั่นเด้อ
อ่าเฮ็ด แกงหน่อไม้เนาะสูตรใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิได้ใส่ฟันกระโพดใส่น้ำเนาะข้าวโพดขาว มันสิเป็นลักษณะแบบคือกินแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงโดดนะเพราะว่ามีไข่มดแดงเดี๋ยวนับแล้วเนาะนี่เนาะนี่หมอลิงเองเนาะ นี่มันมีไข่มดแดงอยู่ในนี่ ใส่ไข่มดแดงใส่น้ำไข่มดแดงเนี่ยใส่กระโพดน้ำเนาะสูตรเพิ่น มันจากลักษณะแบบคือกินใส่ไข่มดแดงเลยนะ แซ่บเนาะ สูตรนี้ดิ้งกะฮักก็สิกินครั้งแรกในชีวิตคือกันเด้อใส่กระโพดนี่เด้อ เอากระโพดขาวใส่น้ำ อืม หน่อไม้ยามนี่มันอึดเนาะแต่ว่าก็เอาอยู่สวนเขาเอง มีพอได้กินอยู่ เพราะว่าลิงกับบ่ได้ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดฮอดคือกันแหละคิดฮอดแบบ บ่ได้แชทบ่ได้คอมบ่ได้ตอบอ่าคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ค่อยเข้าอ่านเลยเพราะว่าลิงเองก็บ่ว่างเนาะเพราะว่าลิงต้องไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงหมอจันทร์ฮอดศุกร์ล่ะอ่ายาม ยามแลงมาจันทร์ฮอดศุกร์หันลิงก็ต้องได้เลิกจากอ่าโรงหมอหันมาประมาณสี่โมงแลงสิ หลังจากนั้นลิงก็ไปเฮ็ดน่ะอยู่คลินิกต่อเนาะพอได้ อ่ารู้ประสบการณ์แหน่แล้วก็พอได้เงินเดือนเนาะเพราะว่าลิงเฮ็ดเอ็ดอยู่ในโรงหมอลิงก็บ่ได้เนาะ แล้วลิงก็สิ พอได้มีเงินนั้นพอได้เที่ยวเฮ็ดเวียกแหน่เนาะเพราะว่าเรายังเป็นอาสาสมัครอยู่เราก็บ่มีหยังเลยใครนี่แต่ว่าได้เฮ็ดนำคนรู้จักนี่แหละเพิ่นให้ไปเฮ็ดอยู่คลินิกเพิ่นก็ให้บ่ได้ดอกเดือนหนึงประมาณ สองพัน บาทเท่านั้นแหละบางเดือนก็บ่ได้ถึง สองพัน บาทซ้ำ <laughs> คือเงินคู่มื้อนี่เนาะก็บ่ฮู้ว่าสิคุ้มหรือดีกว่าอย่างน้อยอย่างน้อยก็ยังพอได้เติกันจังซี่นะดีกว่าเฮาบ่มีรายรับเลยเนาะโอ๊ยคนหมอหน่อไม้คนเด้อเว้าหลายกะจะได้หมอหน่อไม้อันนี้ ติดผู้ที่บ่ได้กิน นี่ แม่ก็ซอยกระโพดสิเฮ็ดน้ำหวานเนาะจะได้คุณแม่ทักทาย เอฟ ซี แน่บ่ได้เห็นดนแน่
อืมสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อคุณแม่ซอยกระโพดพุ่น สิเฮ็ดน้ำหวานเนาะอันนั้นกระสอบทานเด้อพ่อแม่พี่น้องกระสอบทานใหญ่ๆแม่จะซื้อสอบเท่าใดซื้อมาแต่บ้านพุ่นน่ะ
เออโอ้ยซื้อน้ำพี่น้องซื้อดอกพี่น้องตอนแน่ซื้อแน่ตอนแน่
สอบเท่าไหร่ฮะ
สอบเป็นสาวพันกีบ
สอบหนึ่งเก้าพันประมาณอ่า อ่าเท่าไหร่ สิบบาทก็หาพันแล้วกูมื้อนี่
สิบบาทหาพันกับเศร้าบาท
สี่สิบบาทสอบหนึ่งอืม
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทสอบหนึ่งเนาะสอบบักง่ายหนึ่งซ้ำตูขึ้นแม่เลย
เอ๊ะ
ก็มาใหญ่ น้องไข่โมกกับไข่เลือดดังแตกกำลังกินข้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ยสบายดีไหมสบายดีเถ่าแน่
สบายดีนะ
สบายดีแน่ไว้
ย่อมือขึ้นทู่ๆเบิ่ง
ย่อมือขึ้นตีบ่ได้ออกคลิปโดนเด้อย่อมือเนี่ยบ่สบายไข่โมกไข่เนาะบ๊ายบายแน่ เว้าเบิ่งหันไข่โมกสิป้าสิให้ขนมนี่นะ ฟังฟังฟัง มก ว่าสิอย่าลืม กด ไลค์ ซับสไคร ให้ ซอง ซอง ลิง ลิง
ปะลิง
ซองปลาลิงแน่ว่าสิ เอาซองปลาลิงยังวะ
บอกไม่ได้ลูก
ว่าแม่แหละคนหูโอ้โอ้ยซองปลาลิงว่าสิ โอ้เบาบ่ส่งสิได้กินข้าวกินน้ำดอก นี่แม่น้องไข่มุก
ไปเบิ่งเขาตก
นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ส่อง Ling สาวลาวแน่เด้ออย่าลืมกันเด้อเห็นว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปมาดนเด้อ
กินหอดอยู่เด้
<laughs> บ๊ายบายกินฮอดอยู่เด้อยังกินฮอดเหมือนเดิม
อ
กินฮอดคือเก่าแหละอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดแต่เวลาบ่ว่างเลย บ๊ายบายบ๊ายบายของไข่มุกบ๊ายบายที่แหละ
บ๊ายบายตีไข่หมก
บ๊ายบายนี่ที่ไข่มุก
ไข่หมกบ๊ายบายนะลูก
เอ้ยไข่มุกนี่บ่ได้เรื่องนะเฒ่าบ่ให้ขนมดอก
บอกมื้อนี้มื้อนี้บ่ดีปานใดนะ
อืมบ่สบาย